สวัสดีครับ อยู่กับเซลโนตครับ วันนี้มาใน สี่ ประตูเกรด แอล ดี เอ นะครับสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนางฟ้าเลยนะครับ ตัวเกรด แอล ดี เอ ของเรานะครับ ก็จะมี นี่ครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ by LED แบบนี้ติดรถยนต์มาเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้แปลงนะครับ เป็นเกรดของตัวท็อปของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะครับ มีหน้าจอให้ เจ็ด นิ้ว พร้อมกับกล้องมองถอยหลังนะครับ เกียร์ หก สปีดนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับตัวเกรด แอล ดี เอ ของเรานะครับ มาพร้อมกับ โปรโมชั่นนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ใช้เงินออกรถทั้งหมดนะครับ จัดทรงแบบนี้ลายแม็กเลือกได้นะ ฟังกันนะครับ โปรโมชั่นของเซลโนตจัดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนางฟ้าแบบนี้ เกรด แอล ดี เอ สี่ ประตูตัวเตี้ย ทักมา